สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ก็มาไดหญ้านะครับ เพิ่งเคลียร์ต้นไผ่สีทองเสร็จนะครับ ก็จะกองอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังกำลังถางหญ้าให้เป็นแนวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ที่จะดึงเสาไฟฟ้ามานะครับ ทุกคน ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้อากาศดีมากๆนะครับอ่าท้องฟ้าก็แบบสวยนะครับ วันนี้นะ ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าที่ทรงเสริมกำลังนะครับ ก็อยากจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างในโบสถ์นะฮะไม้กางเขนเอียงเลยนะครับ ไม่ได้มาดู <laughs> เดี๋ยวค่อยปรับนะครับอ่าฮะไม้กางเขนนะครับ ส่วนหญ้าที่ผมฟังฟันไปแล้วนิดหน่อยนะครับ ก็คือเป็นแนวตรงนี้นะครับ ทุกคน ก็จะเป็นแนวตรงนี้ไปเลยนะครับ เพื่อวันพรุ่งนี้ผมก็จะมาขุดหลุมนะครับ ก็จะเป็นแนวแนวยาวจากนี่ไปตามตามถนนเลยนะครับ จะได้ดึงเสาไฟฟ้ามานะครับอ่าโอเค ถ้าผมผมมาอยู่ที่นี่แล้วก็เริ่มที่จะมีความเจริญแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่มีรถแบ็คโฮกำลังขุดอยู่นะครับ เขาจะสร้างเป็นรีสอร์ทแล้วก็จะเป็นบ่อบ่อตกกุ้งนะครับ ฝั่งที่ทุกคนเห็นกองกองดินพะเนินอยู่ทางโน้น แล้วก็มีแมคโครกำลังขุดนะครับ บ่อเขาลึกมากนะฮะเขาจะเลี้ยงกุ้งแล้วเขาจะเปิดเป็นรีสอร์ทอยู่ตรงข้ามกับโบสถ์ของเราเลยนะครับ อันนี้คือฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้จะเป็นจะเป็นคลองชลประทานนะครับ ที่ทุกคนเคยเห็นแล้วนะครับ ยาวขึ้นไปบนดอยเลยนะครับ ยาวขึ้นไปบนดอย แล้วก็จะยาวผ่านหน้าโบสถ์ของเรานะครับ ตรงดิ่งไปโน่นเลยนะครับ ไปทางอำเภอแม่ใจเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์ของเราโอเคนะครับ ทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นความคืบหน้าทุกๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับคริสตจักรของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเคลียร์นะครับ วันนี้แม่ล่ามาช่วยผมด้วยนะครับ เห็นไกลๆตรงโน้นไหมครับ ที่กำลังฟันอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมก็จัดการตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งแล้วครับ ก็จะเป็นแนวแนวตรงนี้นะครับ จะตีแนวยาวตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะมาขุดหลุมฝังเสานะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนก็เชิญนะครับ ถนนเส้นนี้นะเขาจะเขาน่าจะเทภายในปีนี้นะครับ เป็นถนนรากยางนะครับ จากยาวจากตรงโน้นผ่านหน้าโบสถ์ของเรานะครับ ผ่านหน้าโบสถ์ของเราแล้วก็ตียาวออกไปทางโน้นเลยนะครับ ออกไปทางอ่าแม่เย็นไปทางแม่ใจนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับทุกๆคนอ่าบรรยากาศดีมากๆนะครับ พื้นที่โบสถ์ของเราแบบสวยมากๆนะครับ โอเคครับ ก็ขอทำงานต่อนะนะครับ ก็เลยอ่า ขอทำงานต่อนะครับให้มันเสร็จนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนก็เริ่มที่อยากจะมาอยู่โซนนี้ครับเพราะว่าโซนนี้อากาศดีมากๆนะครับ อย่างที่บอกนะฮะโซนทางนี้นะเขาจะสร้างเป็นรีสอร์ทนะครับแล้วก็จะเป็นบ่อตกกุ้งนะครับอ่าเป็นบ่อกุ้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโบสถ์ของเรา นะครับโอเค พระเจ้าอวยพระพรทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับวิดีโอที่ผมจะมาขุดหลุมฝังเสาหรือเดินไฟฟ้าหรือว่าสร้างบ้านพักแล้ว ยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบนะครับ โอเค สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย